ค่ะวันนี้กลับมาพบกับมาดามรัญจวน ในหัวข้อที่บอกว่าเส้นทางความรักของเราจะเป็นยังไงนะตอนต่อไปอารมณ์ประมาณนี้ก็เป็นของสายวันนี้เป็นของคลิปสายแอบชอบนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นของสายโสดนะจ๊ะก็วันนี้มาสายแอบชอบก่อนเนาะมี3กองให้เลือกเหมือนเดิมคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นนะคะกองที่1กองที่2กองที่3เป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะยังไงก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้าค่ะมาถึงกองที่1นะจ๊ะไม่ต้องงงนะคะขั้นมาแม่อยู่ๆมาดามเปิดไพ่จริงๆแล้วก็คือเปิดไปแล้วแต่ลืมกดอัด เพิ่งจะมารู้ตัวก็เลยขอพูดอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ว่าเขาคนนั้นรู้หรือเปล่าว่าคนกองที่1เนี่ย แอบรู้สึกดีๆกับเขาแอบชอบเขาอะไรอย่างงี้คนกองที่1ก็ค่อนข้างที่จะบอกว่าส่องบ่อยเนาะมองเขาบ่อยอะไรอย่างเงี้ย สายแอบส่องแอบดูถามว่ารู้ไหมบอกเลยนะคะบางคนอาจจะแอบชอบแต่บางคนอาจจะแสดงออกนะเขารู้นะคะเขาเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดมีความเจ้าเล่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้วเป็นคนแพรวๆอยู่แล้วฉะนั้นเขารู้นะคะ ว่าคนกองที่1อ่ะแอบชอบเขาอยู่แอบปลื้มเขาอยู่แอบรู้สึกดีๆกับเขาอยู่แต่อาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนขั้นว่าแอบรักนะเรารู้สึกว่าแอบปลื้มแอบชอบอะไรอารมณ์ประมาณนี้เนาะ แล้วก็บางคนเนี่ยแม้ว่าจะแอบนะแต่เขารู้ได้ทางสีหน้าท่าทางการแสดงออกบางอย่างของคุณค่อนข้างที่จะดูเปิดเผยในสายตาเขานะจ๊ะ เขารับรู้ได้แต่เขาไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะไม่ได้รู้สึกแบบไม่ดีนะเขารู้สึกว่าตัวเขามีเสน่ห์ด้วยซ้ำตัวเขามีดีด้วยซ้ำมันออกแนวแบบว่ามีความพราวในตัวเองนิดๆนะจ๊ะในความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคนกองนี้นะ นั่นแหละแล้วก็บางคนน่ะเรารู้สึกว่าไม่ได้แอบชอบเฉยๆก็คือแสดงออกให้เขารู้เลยว่าเขาชอบเขาก็รู้ มันมีความสดใสเวลาคุณเข้าหาเขาว่า เอามาดูซิว่าแล้วเขาคนนั้นเนี่ยรู้สึกดีกับคนกองนี้บ้างไหมคะ เขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ย ด้วยความที่เป็นเดวิลขึ้นนะเนาะเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้รู้สึกดีรู้สึกชอบกับคนกองนี้บ้างไหมขอ5ใบค่ะ ก็ไปดูโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิง อยาก ดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ รู้ไหม ถามว่าเขารู้สึกยังไงคนกองนี้เหมือนคนกองนี้ค่อนข้างที่จะปฏิเสธว่าเขาคงไม่ชอบหรอกเนาะเขาคงจะไม่นู่นไม่นี่หรอกเนาะแต่ก็ยังอยากที่แบบว่าให้มีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นถามว่าเขารู้ไหมว่าคนกองไม่ใช่เขารู้ไหมสิเขารู้สึกดีไหมมีใจให้กับคนกองนี้ไหมเรามองว่า เขาคนนั้นที่คุณชอบอยู่เนี่ยเขาโสดจริงหรือเปล่าคะอันนี้ไปสืบดูให้ดีนะเขามีคนของเขาแล้วหรือยัง แต่ถามว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณไหมมันก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะเขาก็คอยส่องคอยมองคอยแอบมองคุณอยู่คอยแอบดูคุณอยู่เหมือนกันมีความสนใจคุณอยู่เหมือนกันแต่พยายามที่จะห้ามใจ ไม่รู้ว่าด้วยหน้าที่การงานก็ได้นะบางคนด้วยหน้าที่การงานความรับผิดชอบบางอย่างที่ทำให้เขาแบบไม่สามารถแสดงออกได้มากหรือสานต่อได้มากไปกว่านี้ก็ได้แต่ว่าก็คอยดูอยู่คอยรู้สึกดีๆอยู่แต่ก็พยายามหักห้ามใจตัวเองไว้อยู่เนาะ แต่มันก็จะมีความเจ้าชู้ผสมอะมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรมีโมเมนต์ดีๆเนาะอยากที่จะสื่อสารความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้ออกแนวขั้นชอบหรือว่ารักแบบว่าดูหลงไหลได้ปลื้มอะไรขนาดนั้นเรามองว่ามันยังมี limit ยังมีระยะห่างบางอย่างแต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คนกองนี้อยู่นะไม่ได้รังเกียจไม่ได้เกลียดไม่ได้อึดอัดใจอะไรอย่างนั้นตั้งแต่แรกที่ไพ่บอกนะคะ แล้วในปีนี้คนกองนี้จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คนกองนี้แอบชอบไหมคะ ขอ5ใบ แล้วก็บางคนให้ระวังติด friend zone ติดพี่น้องโซนติดคนในครอบครัวโซนไว้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิดเขาคนนั้นโสดนะเนาะ ให้ระวังนะคะถ้าเกิดคนนั้นเขาไม่โสดเมียเขาอาจจะท้องได้ภายในปีนี้นะจ๊ะ <laughs> คนที่คุณดิวคนที่คุณถามถึงนี่แหละไม่ใช่ดิวอยู่ถ้าถามว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ในปีนี้เรามองว่าคนกองนี้ก็ ทำได้แค่ส่องทำได้แค่มองแล้วก็เหมือนรู้สถานะตัวเองอะเหมือนณปัจจุบันเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์ถ้าเกิดเขาโสดนะคุณไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ก็จะอยู่แบบเหมือนเดิมอ่ะเป็นเพื่อนกัน อยู่ในกลุ่มเดียวกันได้คุยกันบ้างได้สื่อสารกันบ้างออกแนวเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนคุณก็ไม่ได้อยากที่จะทำอะไรมากอ่ะ เพราะว่ากลัวอาจจะกลัวผิดหวังกลัวเสียใจกลัวแบบการตอบรับการตอบสนองมันได้ไม่เท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็ได้นะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์มากขึ้นแล้วก็ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้มีทิศทางที่ไปในเชิงบวกได้คุยกันมากขึ้นได้เดทกันหรือได้คบกันอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ถามว่าคุณมีความสุขกับสถานะที่เป็นอยู่ไหมเรารู้สึกว่าเป็น Empress อะ มันมีความสุขกับสถานะที่เป็นอยู่นะอย่างน้อยก็ได้เป็นเพื่อนกัน ได้เป็นพี่น้องกันมีอะไรปรึกษาหารือกันได้อารมณ์ประมาณนี้มันก็มีความ happy อยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ happy นะคะแต่เรารู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรมากขึ้นนะแม้ว่าคิดที่จะทำบ้างคิดที่จะลงมือบ้างแต่เรารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำไปมันอาจจะไม่ได้ส่งผลในแบบที่คุณคิดแล้วคุณก็เลยเลิกก็ได้นะ อารมณ์ไพ่ประมาณนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อ่าฮะ แล้วก็มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้คนกองนี้อีกนะ ขอ3ใบในช่วงนี้แล้วกันเนาะ ไพ่อยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความพร้อมนะคะ เป็นคนที่มีดีนะคะ มองให้เห็นคุณค่าของตัวเองว่าตัวเราพร้อมที่จะมีความรักดีๆแล้ว บางทีอาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้ถ้าเกิดคนนี้เขาแบบว่า มันไม่ได้เคลียร์ 100% เนาะ เรารู้สึกว่าคุณอย่ากลัวความรักแล้วก็ให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่าเดี๋ยวจักรวาลก็จะส่งสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนกัลยาณมิตรก่อนก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้น แต่ในเรื่องของความรักเหมือนไพ่กำลังจะให้กำลังใจเนาะว่าเราอะ พร้อมนะ เป็นคนที่มีพร้อมแล้วก็มีดี แล้วก็พร้อมที่จะมีความรักดีๆได้แล้วเปิดใจตัวเองหน่อย มั่นใจในตัวเองหน่อยนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเครียดเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีจุดด่างพร้อยบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ย คนอย่างฉันเหมาะสมที่จะมีความรักเหรอ คนอย่างฉันเหมาะสมที่จะได้เจอรักดีๆเหรอ บอกเลยจากหน้าไพ่ไพ่บอกเลยว่าคุณเหมาะสมนะว่าไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงฐานะการเงินการงานหรืออะไรยังไง แต่ไพ่บอกว่าคุณมีดีในแบบของคุณ ฉะนั้นจงภูมิใจในสิ่งที่คุณมี และคุณก็พร้อมที่จะมีความรักดีๆได้ด้วยซ้ำ แค่เปิดใจแล้วก็อย่ากลัวในเรื่องของความรัก แล้วก็ในที่นี้เหมือนประมาณว่า อาจจะออกไปเข้าสังคมมากขึ้น พบปะคนมากขึ้น คุณก็จะได้เจอคนที่คุณรู้สึกว่าอาจจะใช่ของคุณในเร็วๆนี้ก็ได้นะจ๊ะ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้แฮปปี้มีความสุขนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ วันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ ชอบ เอาละค่ะมาถึงกองที่2นะจ๊ะ เช็คกล้องก่อนว่าฉันลืม เขาเรียกว่าอะไรฉันลืมกดอัดหรือเปล่า ไม่ได้ลืมนะคะ กองที่2อะ มาดูกันนะ ว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่2นึกถึงเนี่ย เขารู้ไหมว่าคนกองที่2แอบชอบเขาอยู่นะ มาดูกันดีกว่า อันนี้เราต้องถามถึงคนที่เขารู้จักเราด้วยนะจ๊ะ อย่าถามถึงคนที่เขาไม่รู้จักเรานะคะ แอบมิดเกินไปก็ไม่ดีนะจ๊ะ คนกองนี้ค่อนข้างที่จะช่วงนี้นะ ให้ระวังเรื่องของการคิดเยอะคิดมากจิตตกง่ายนะ ก็เป็นคนที่ว้าเหว่เนาะโหยหาความรักความเมตตานะคะ บางคนอาจจะโหยหาเงินพ่วงด้วยนะจ๊ะ มันเหมือนอะไรก็ดูหม่นหม่นดูดิ่งๆนะ ให้ระวังไว้หน่อยนะคะ คนกองนี้ระวังเป็นโรคซึมเศร้าไม่ใช่อะไรหรอก ดูค่อนข้างที่จะหม่นหมองเนาะ ถ้าถามว่าเขาคนนั้นรู้ไหมว่าคนกองที่2ชอบเนี่ย เรามองว่าไม่ค่อยรู้นะ เอาจริงๆ เหมือนจะรู้แต่จริงๆก็ไม่รู้เหมือนไม่ค่อยแน่ใจอะว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่แต่คงไม่ใช่หรอกอารมณ์ประมาณนี้นึกออกปะเหมือนเถียงกับตัวเองว่าเออไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนกองนี้ค่อนข้างที่จะ เก็บซ่อนเก่งนะคะหรือว่าบางคนพยายามที่จะแสดงออกแล้วก็ตามแต่เขาก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะจ๊ะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเรียกว่าเป็นตาทึ่มหรือเป็นคนเป็นก้อนหินก็ได้นะคือแบบไม่ค่อยสนใจหรือไม่ค่อยใส่ใจหรือไม่ค่อยแบบมีความแบบด้านความรักอาจจะดูแบบไม่ค่อยคมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะออกแนวซื่อบื้ออารมณ์ประมาณนั้นได้นะคะแล้วก็ด้วยความที่บางคนอาจจะรู้จักมานานเขาก็เลยอาจจะมองข้ามข้อนี้ไปเลยนะคะว่าคนกองนี้เอ๊ะชอบเขาจริงหรือเปล่าบางทีอาจจะเตาะเล่นหรือเปล่า อาจจะแค่ friendly เล่นมุกหรือเปล่าก็คงไม่ชอบถึงขั้นนั้นหรอกแต่แม้มันมีความเอ๊ะอยู่ในใจไหมเรามองว่าเขามีความเอ๊ะบางอย่างเหมือนกันนะว่าเอ๊ะคุณทำอย่างเงี้ยมันดูแปลกๆนะแต่คงไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าเขาจะมีการแบบว่าปฏิเสธบางอย่างที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคงไม่ใช่ในแนวนั้นหรอกแต่ก็มีความเอ๊ะบางอย่างอยู่ว่าเอ๊ะมันก็ดูแปลกๆนะในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าคนกองนี้จะพยายามที่จะเตาะเขาหรือพยายามที่จะแสดงออกหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะแอบจนมิดแอบจนแบบว่าเนียนมากอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะคะเขาจะมีความเอ๊ะบางอย่างอยู่แต่ก็สุดท้ายก็จะจบลงที่แบบว่าคงไม่มีอะไรหรอก อารมณ์ไพ่ประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็คนกองนี้ให้ระวังเรื่องของการคิดเยอะคิดมากกังวลใจมีเรื่องเสียใจอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ ให้ระวังนิดนึงนะคะพลังงานแห่งเขาเรียกว่าอะไรล่ะจะบอกว่าเป็นซึมเศร้ามันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่มันออกแนวหม่นหม่นหมองๆเนาะ ยังไงก็มาดามเป็นห่วงนะคะ มาดูกันต่อซิว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้ถามถึงเนี่ยรู้สึกยังไงกับคนกองนี้รู้สึกดีไหมรู้สึกชอบไหมรู้สึกรักไหม มีความรู้สึกพิเศษพิเศษให้คนกองนี้หรือเปล่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้ถามถึงขอ5ใบค่ะ ทำไมมีความคิดเยอะคิดมากนะมีความเครียดอยู่ในตัวนะคะคนกองนี้ ปลดปล่อยบ้างนะอย่าเครียดเยอะนะคะ มาดูซิว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้ไหมเรามองว่าเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคนกองนี้นะด้วยความที่มันขึ้น1ถ้วยอ่ะ มีความรู้สึกดีๆแต่พอมองภาพรวมแล้วมันไม่ได้ออกแนวเชิงความรักนะมันออกแนวเหมือนเพื่อน เหมือนคนคุยปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนอาจจะทำงานร่วมกันหรือทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันแล้วเขาก็จะมองไปในรูปแบบนั้นซะมากกว่านะ แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ดู เขาเรียกว่าอะไรคุยด้วยแล้วเขาก็ happy นะมีความสวยมีความน่ารักในตัวเองแล้วก็บางคนอาจจะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรมีเสน่ห์บางอย่างนะในสายตาเขาว่าคุณก็ดูเป็นคนสวยเป็นคนมีเสน่ห์นั่นแหละแล้วก็เป็นคนเก่งด้วยนะ บางทีอาจจะพูดเก่งอาจจะสื่อสารเก่งหรือมีความรู้ความสามารถเก่งในสายตาเขาได้เหมือนกันแต่เรามองว่ามันไม่ได้ออกแนวเชิงคนรักนะคะออกแนวมีความปลื้มแต่เรามองว่ามันออกแนวแบบอยู่ในกลุ่มเพื่อนอยู่ในกลุ่มเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในกลุ่มคนรู้จักมันยังไม่ได้เชิงแบบว่ารักชอบแบบว่าออกแนวพิศวาสในด้านชู้สาวขนาดนั้นนะ แต่ก็มีความรู้สึกดีๆให้อย่างน้อยก็ไม่ได้เกลียดอ่ะไม่ได้เกลียดขี้หน้าไม่ได้เกลียดแบบว่าอีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม คนกองนี้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น เอามาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ในปีนี้ระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงจะเป็นไปในทิศทางไหนนะได้คบหาได้พูดคุยกันมากขึ้นได้ใช้เวลากันมากขึ้นหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนี้นะคะขอ5ใบค่ะ มาอีกแล้ว คนกองนี้ให้ระวังการถามถึงที่คนที่เขาไม่รู้จักเราไว้ด้วยนะเนี่ยแอบมิดอะไรเงี้ยแอบชอบเขามิดถ้าถามว่าจะได้คบหา จะได้แบบว่ามีความใกล้ชิดมากขึ้นไหมเรารู้สึกว่าคนกองนี้ต้องมีการ take action หน่อยนะต้องมีการเข้าหามากหน่อยนะถึงจะได้มีการพัฒนาไปในถึงจุดนั้นแต่ถามว่าจะได้คบไหมไม่ได้คบนะคะถ้าจากหน้าไพ่นะปัจจุบันนะไม่ได้คบแต่อาจจะได้ทำอะไรบางอย่างที่คนกองนี้อยากจะทำมากขึ้นไม่ต้องคิดมากไม่ต้องวิตกกังวลอะไรขนาดนั้นเหมือนไพ่บอกว่าอยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ให้เริ่มต้นได้แล้วให้ลองทำได้แล้วอย่าเตาะเขามากขึ้นหรือว่าอยากทำความรู้จักกับเขามากขึ้นก็ลองเข้าไปชวนคุย ลองเตาะบ้างแตะบ้างอะไรอย่างเงี้ยแตะอ่างบ้างนู่นนี่นั่นบ้างหยอดบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยไม่ต้องไปถึงขั้นอยู่ๆก็ไปสารภาพว่าชอบนะเรารู้สึกว่าอาจจะต้องทำความคุ้นเคยทำความรู้จักก่อนแล้วก็มีการอ่อยมีการหยอดไว้บ้างก่อนนะจ๊ะ แต่ถ้าหากว่ามันจะถึงเชิงแบบว่าได้คบหาไหมเรามองว่ายังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะแต่อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการทำความรู้จักกันมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะจ๊ะยังไงก็อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคนกองนี้ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียดนะคะถ้าอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอยากจบสถานะแอบรักแอบชอบก็ต้องมีการลงมือบางอย่างเนาะมีการจบเพื่อเริ่มต้นบางอย่างใหม่ในความสัมพันธ์นะคะ เอามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับดวงความรักให้กับคนแอบชอบกองนี้บ้างคะในช่วงนี้ ขอ3ใบนะจ๊ะ เริ่มสบายใจมากขึ้นแล้วหรือเปล่าคนกองนี้ Devil High Priest แล้วก็ Queen ดาบ ช่วงนี้จริงๆอ่ะเราเป็นคนที่มีเสน่ห์นะหรือไม่ก็โดนล่อลวงง่ายจากความรักก็ได้ดูอ่อนไหวง่าย แบ่งได้2กรณีถ้าเราไม่ได้ไปล่อลวงเขาก็โดนเขาล่อลวงนะคะจากหน้าไพ่นะแต่ตัวเราก็จะมีจุดยืนของตัวเองว่าถ้าเกิดเราจะไม่ทำในแบบที่แบบว่าโดนล่อลวงนึกออกปะอาจจะมีหวั่นไหวบ้างมีอ่อนไหวบ้างแต่ก็มีการหักห้ามใจตัวเองอยู่ รู้ว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือแม้ว่าจะเป็นฝ่ายที่แบบว่ายั่วยวนเขาก็ตามแต่ก็จะแค่แบบว่ายั่วยวนในระดับหนึ่งเฉยๆถ้าเกิดคนไหนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่โอเคคุณก็จะปฏิเสธนะเรารู้สึกว่าทิศทางของความรักในช่วงนี้ อาจจะมีความหวั่นไหวมีความอ่อนไหวมีความคิดเยอะความคิดมากได้แต่เรารู้สึกว่าคุณสามารถที่จะ control มันได้ ไม่ได้ปล่อยเจ้าปล่อยใจให้จมดิ่งกับเรื่องราวอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นพลังงานด้านลบจนเกินไป คุณพยายามที่จะจัดการตัวเองจัดการความสัมพันธ์จัดการคิดความยุ่งเหยิงในหัวใจได้อยู่นะยังจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่แล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ happy อ่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามในเรื่องของความรักเรารู้สึกว่ามันก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าก็ยังมีความสุขกับมันยัง happy กับมันอยู่นะจ๊ะ อารมณ์โดยรวมประมาณนี้แล้วก็คนกองนี้ให้ระวังไว้นิดนึงนะจ๊ะช่วงนี้อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรเหตุการณ์18บวกเกิดขึ้นได้แต่ว่าคนกองนี้ถ้าเกิดเราไม่ยอมยังไงก็ไม่เกิดขึ้นนะเพราะว่า ถ้าเกิดเรายอมก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราไม่ยอมเราก็ปฏิเสธก็คือกล้าที่จะปกป้องตัวเองอ่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณนั้นนะสิ่งที่มาดามอยากจะสื่อไม่รู้ฟังเข้าใจกันหรือเปล่ายังไงก็ขอให้ได้เจอความรักที่ดีๆความรักที่รู้สึก happy นะคะความรักที่เรารู้สึกว่าเราได้เป็นตัวของตัวเองเนาะแล้วก็ไม่ได้มีความคิดเยอะมีความคิดมากมากวนใจนะคะยังไงก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชา เอาละค่ะมาถึงกองที่3ใครที่เลือกกองนี้บ้างคะตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นเลยนะจ๊ะมาดูกันสิว่าเขาคนนั้นรู้ไหมว่าคนกองนี้แอบชอบ ขอ5ใบเป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะดูเพื่อความบันเทิงขำๆนะจ๊ะ ก็เป็นสายแอบส่องแอบมองแอบดูเรื่องราวของเขาเหมือนเดิมนะคะคนกองนี้ ถามว่าเขารู้ไหมว่าคนกองนี้แอบชอบอะเรารู้สึกว่าออกแนว 50-50 นะ บางครั้งการกระทำของคนกองนี้ก็ทำให้เขารู้สึกเอะใจทำให้เขารู้สึกสงสัย แต่บางครั้งเขาก็คิดว่ามันคงไม่ใช่หรอกมันเหมือนแบบยังอึมครึมยังเขาเรียกว่าอะไรยังคลุมเครือ 50-50 ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า มันมีโมเมนต์บางอย่างที่เขาก็สัมผัสได้ว่ามันมีความพิเศษอยู่ในนั้นน่ะแต่มันไม่ได้ถึงขั้นว่าปฏิเสธว่ามันไม่ใช่แต่มันอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันไม่ชัดเจนหรือว่ามันอาจจะแค่บังเอิญหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีโมเมนต์หลายๆอย่างที่เขารู้สึกว่ามันเหมือนจะชอบแต่คงไม่ใช่หรอกอารมณ์ประมาณนี้แต่ว่ามันไม่ได้ออกแนวเชิงปฏิเสธแบบว่าเฮ้ยไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยออกแนวขนาดนั้นนะคะ เอามาดูซิว่าแล้วเขาคนนั้นนะตอนตอบเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้นะตอนนี้เนาะชอบไหมรักไหมประทับใจหรือเปล่าขอ5ใบนะจ๊ะ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากนะคนกองนี้ เขาคนนั้นชอบคนกองนี้ไหมรักคนกองนี้ไหมคะ มีความรู้สึกสนอกสนใจคนกองนี้ไหม ควีนไม้ พลังงานเต็มเปี่ยมนะคะคนกองนี้ในเรื่องของความรัก คุณอยากให้เขารู้สึกดีรู้สึกรัก มีโมเมนต์บางอย่างนะคนกองนี้ ถามว่าเขารู้สึกยังไงคนกองนี้เรารู้สึกว่ามันมีความรู้สึกเคยนะเราใช้คำว่าเคยนะเคยรู้สึกดีเคยรู้สึกรัก เคยรู้สึกสนอกสนใจได้แต่อาจจะไม่ถึงขั้นรักก็ได้มีความรู้สึกโมเมนต์ดีๆแต่มันเหมือนแบบว่าไม่ควรที่จะไปมากกว่านี้ไม่ควรที่จะไปต่อกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรารู้สึกว่าด้วยความที่เป็นควีนไม้กับคิงไม้อ่ะ อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีความรู้สึกผูกพันกันมาก่อนหน้านี้ได้เหมือนกันนะมีความรู้สึกแบบเฮ้ย เคยเจอกันมาก่อนไหมมีความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ โมเมนต์ว่าจะเป็นคู่ไหมเรามองว่าก็อาจจะเป็นคู่คู่หนึ่งที่จักรวาลส่งมานะแต่เป็นความรักที่อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยสมหวังเนาะดูมีความผิดหวังหรือว่าอาจจะมีการจบมีการแยกมีการจากกันไปแล้วก็ได้นะคะสำหรับคนที่คนกองนี้ถามถึงนะเรารู้สึกว่าถ้าถามว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้คนกองนี้ไหมมีนะเคยมีแล้วเคยแสดงออกด้วยนะแต่เรารู้สึกว่า มันจบไปแล้วอะเรื่องราวเหล่านั้นในความรู้สึกเขานะที่เขาเคยแสดงออกเคยรู้สึกดีเหมือนเขาแบบ ไม่ทำต่อแล้วอะจากหน้าไพ่อะอารมณ์ประมาณนั้นมีความเจ็บ มีความรู้สึกเศร้ามีความรู้สึกหม่นหมองบางอย่างแฝงเข้ามานะคะ อ่ะ มาดูซิว่าตอนต่อไปในความรักของคนกองนี้จะได้ไปต่อไหมเนาะแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะวันนี้จนถึงสิ้นปีแล้วกันเนาะกับคนกองนี้กับเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงนะคะว่าจะเป็นไปในแนวโน้มแบบไหนตอนต่อไปในความรักจะเป็นแบบไหนนะคะวันนี้จะถึงสิ้นปีนะจ๊ะขอ5ใบค่ะ อยากไปต่อ อยากไปต่อในความสัมพันธ์แล้วก็อยากไปแบบรวดเร็วด้วยไม่อยากแบบว่าช้าๆได้ความงดงามนะคะ ถามว่าได้ไปต่อไหมเรามองว่าได้ไปต่อนะแต่ไปต่อในเชิงของแบบต่างคนต่าง แยกย้ายไปในเส้นทางของตัวเองนะ เหมือนคุณได้ปลดล็อกบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์นี้แล้ววันนี้จนถึงสิ้นปีนะคะแล้วก็คุณมุ่งหน้า move on ไปในทิศทางของตัวเองแล้วด้วยซ้ำอันนี้พลังงานแรกที่เข้ามานะเดี๋ยวจะเปิดเสริมให้แล้วกัน เรารู้สึกว่าคุณจะได้ปลดแหกบางอย่างปลดแบบว่าข้อที่มันติดอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนาะเรารู้สึกว่าคุณจะได้ปลดปล่อยนะอะไรที่มันเคยอึดอัดใจอะไรที่เคยแบบว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคุณอาจจะได้รับคำตอบหรือไม่ก็ช่างแม่งกับคำตอบมาแล้ว ไม่สนใจแล้วแล้วก็คุณไปในทิศทางที่คุณรู้สึกว่ามันแฮปปี้ มีดวงตะวันดวงใหม่อาจจะเข้ามาในชีวิตก็ได้ใครจะไปรู้แล้วก็หรือไม่ก็ไปโฟกัสในชีวิตของตัวเองไปแฮปปี้กับชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะจ๊ะ เป็นโมเมนต์แรกที่เข้ามานะในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็เขาคนนั้นเราจะได้ไปต่อไหมล่ะ ขอ3ใบ ควีนถ้วย Lover 1เหรียญอะในกรณีหนึ่งที่เปิดขยายให้นะคะ ถ้าเกิดเราอาจจะมีการปลดล็อกบางอย่าง แล้วก็กล้าที่จะทำอะไรบางอย่างมากขึ้น มี moment ที่จะได้ไปต่อเหมือนกันนะกับเขาคนนั้น แต่ตัวเราก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายที่เริ่มต้น เป็นฝ่าย take care เป็นฝ่ายดูแล เป็นฝ่ายที่แบบว่าเข้าหา ต้องเป็นฝ่ายที่แบบว่าเป็นฝ่ายเริ่มและเป็นฝ่ายทำนะคะอาจจะถ้ารอเขาก็อาจจะนานหน่อยเนาะดังนั้นอยากให้กงล้อโชคชะตาเราหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นบางอย่าง แล้วก็อาจจะมี moment ที่ได้มีการพัฒนามากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะจ๊ะ ก็ค่อยๆดูค่อยๆต่อค่อยๆอ่อยค่อยๆหยอดไปก็ได้นะคะ คนกองนี้ หนึ่งมี moment ที่จะได้ไปต่อกับเขาเหมือนกันนะ แต่เราต้องเป็นฝ่ายเริ่มเป็นฝ่ายเข้าหาเป็นฝ่าย take care แล้วก็บางคนอาจจะแบบว่าเป็นสายเปย์ได้ด้วยนะจ๊ะ กับอีก moment หนึ่งก็คือ เราจะปลดล็อกจากคนคนนี้แล้วก็ไปในเส้นทางของตัวเองได้ ที่เรารู้สึกว่ามัน happy เนาะมีความสุขมากกว่าได้เหมือนกันนะคะ มาดูดวงความรักในช่วงนี้ดีกว่าว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนแอบรักกองนี้คะ ขอ3ใบ อยู่ที่ทิศทางแล้วเนาะว่าจะปลดล็อกแบบไหนปลดล็อกแบบช่างแม่งทิ้งไปเลยกับปลดล็อกแบบเข้าหาดีกว่าอะไรอย่างนี้ อ่ะทิศทางความรัก คุณเป็นคนที่ต้องการความรักไหมเรามองว่าต้องการอยู่นะ แล้วก็อาจจะมี moment เคยผิดหวังเคยเสียใจ มีความไม่มั่นใจในเกี่ยวกับความรัก แล้วก็ยังบางคนเนี่ยอยากจะยังนึกถึงความรักเก่าๆ ความรักที่เคยแบบว่ายังตึงตาตึงใจอยู่ บางคนยังมี moment นั้นอยู่นะ อาจจะมาแบบไม่มากไม่บ่อยแต่ไม่หายได้นะคะ เรารู้สึกเหมือนกับไพ่ให้เราอะเยียวยาตัวเอง ให้เรียนรู้ว่าอะไรคือบทเรียนแล้วก็มองข้อดีของความรัก แล้วก็ปลดปล่อยตัวเอง แล้วก็ให้เราได้เริ่มต้นใหม่กับความรัก เนี่ยทิศทางหัวใจก็คือแผลใจเราอะไม่มีใครรักษาให้ได้นอกจากตัวเราที่จะเริ่มรักษาใจตัวเอง เสียใจได้นึกถึงได้เสียดายได้กับความรักเก่าๆแต่ก็เยียวยาใจตัวเองให้ได้เหมือนกันว่าปัจจุบันคือปัจจุบัน อดีตคืออดีต แล้วก็ก้าวผ่านในเรื่องราวที่มันเลวร้าย แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ เปิดรับสิ่งใหม่ๆ จากการกระทำของเราได้ตั้งแต่วันนี้ในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักต้องให้โอกาสตัวเอง เปิดใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ในที่นี้บางคนอาจจะเริ่มต้นของการสื่อสาร เริ่มต้นของการพูดจาบางอย่าง อยากจะทำอะไร ให้เริ่มต้นทำได้อยู่ที่ตัวเราเป็นการเริ่มต้นเหมือนไพ่บอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เริ่มต้นรักตัวเองให้มากขึ้น อะไรที่มันทำร้ายเราอะไรที่มันจดจ่ออยู่กับเรื่องราวเศร้าๆเรื่องราวเหงาๆก็คือปลดปล่อยมันไปนะคะเหมือนสายน้ำค่อยๆเยียวยาจิตใจไปนะจ๊ะ ก็คือเริ่มต้นใหม่ได้แล้วเหมือนไพ่บอกอย่างเงี้ย อารมณ์ไพ่ประมาณนี้นะ ก็ดูเพื่อความบันเทิงเนาะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชิญ